เช้าวันหนึ่ง กลิ่นควันไฟป่าจางๆ ลอยมากับลม ลิงน้อยหยุดเล่น เงยหน้ามองท้องฟ้าสีครามที่เริ่มเจือสีเทา เขาคว้าผ้าคลุมแล้วรีบวิ่งไปยังศาลาชุมชน ที่นั่น เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกำลังแจ้งข่าว และสอนวิธีเตรียมพร้อมรับมือไฟป่า ทุกคนต่างช่วยกันเก็บกวาดใบไม้แห้งรอบบ้าน และเตรียมถุงยังชีพฉุกเฉิน ลิงน้อยได้รับหน้ากากกรองฝุ่น และความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าการเตรียมตัวที่ดีช่วยได้มาก เมื่อฟ้าเริ่มมืดมัว ชาวบ้านต่างร่วมแรงร่วมใจกันทำแนวกันไฟ เคลียร์พุ่มไม้เพื่อสกัดการลุกลาม และช่วยกันย้ายสัตว์เลี้ยงไปยังที่ปลอดภัย ลิงน้อยถือไฟฉายส่องทาง คอยดูให้แน่ใจว่าทุกคนปลอดภัย ค่ำคืนนั้น แม้จะเห็นแสงไฟสีส้มวูบวาบอยู่ไกลๆ บนแนวเขา แต่ทั้งหมู่บ้านกลับสงบ ทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะการเตรียมพร้อมทำให้ความกลัวลดลง เช้าวันต่อมา สายฝนโปรยปรายลงมาช่วยบรรเทาไฟลงได้บางส่วน เมื่อทุกอย่างสงบลง ลิงน้อยได้ร่วมปลูกต้นกล้าพันธุ์ไม้ทนไฟเพื่อฟื้นฟูผืนป่า เขามองต้นไม้น้อยๆ ในมือแล้วยิ้มออกมา ไฟอาจทำลายได้ แต่ความร่วมมือและการเตรียมพร้อมของเรา จะทำให้ป่ากลับมางดงามได้อีกครั้ง